สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเภสัชกรปรเมศ พินิจจันทร์ครับ ทุกท่านครับ วันนี้ประชากรโลกกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพมากมาย สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงกระทบกับคุณภาพของชีวิต แต่ยังสร้างภาระมหาศาลกับสังคม ปัจจุบันเทรนด์ของการใช้สมุนไพรและการแพทย์ทางเลือกเป็นกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด วันนี้ผมจะขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ FoodThera ที่จะมาทำให้สมุนไพรไทยกลายเป็นอนาคตใหม่ของสุขภาพโลกได้อย่างไรครับ ตลาดโลกกำลังต้องการวัตถุดิบจากธรรมชาติที่พิสูจน์ประสิทธิภาพได้จริง แต่เทคโนโลยีการสกัดส่วนใหญ่ยังเลียนแบบได้ง่ายแล้วก็ไม่ยั่งยืน ขณะที่ประเทศไทยเรามีสมุนไพรดั้งเดิมมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชนิด ที่ไม่เพียงเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร แต่ยังมีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพได้อีกด้วย แล้วก็ยังเป็นส่วนผสมในเครื่องแกงต่างๆ มากมาย ซึ่งเป็น authentic recipe ของไทย ซึ่งโอกาสนี้เป็นโอกาสทองของสมุนไพรไทยครับ เราใช้ส่วนผสมจากหลากหลายสมุนไพรที่อยู่ในสูตรของเครื่องแกง ในอัตราส่วนที่ที่เหมาะสม สกัดด้วยกระบวนการพิเศษ แต่ว่ายังคล้ายกับการปรุงอาหาร เพื่อให้เกิดความปลอดภัย รวมถึงการใช้ตัวแปรควบคุมที่เหมาะสม เพื่อให้ดึงประสิทธิภาพของสารสกัดออกมาอย่างสูงสุด เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่เราได้ออกมากลายเป็น super ingredient ที่ลูกค้าสามารถนำไปใช้นำไปใช้ในส่วนประกอบในอุตสาหกรรมได้ในทันที โดยที่เราจะยึดหลัก สาม ประการในการทำงานก็คือ ผลิตด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เคารพภูมิปัญญาไทย และไม่ใช้สารสังเคราะห์ในผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราเรียกกระบวนการทั้งหมดนี้ว่า Phytonex Phytonex จะเป็น branded ingredient ของเราในอนาคต ซึ่งในขณะนี้เรากำลังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใน สาม รูปแบบหลักก็คือ แบบผงหรือเกล็ด แบบ nano encapsule และแบบเม็ด bead เพื่อตอบโจทย์สุขภาพโลกใน สี่ ด้านหลักด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Immune Support Metabolic Health Gut Health หรือแม้แต่กระทั่ง Beauty แล้วก็ Aging Super Ingredient ของเราทุกตัวจะต้องผ่านการทดสอบอย่างน้อยที่สุด คือในขั้นตอนของระดับสัตว์ทดลอง ซึ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้บนจอนี้คือการทดสอบ Super Ingredient ตัวแรกของเรา ที่พบว่ามีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันในสัตว์ทดลองได้ภายใน สิบห้า วัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่า Super Ingredient ของ FoodThera สามารถพิสูจน์ประสิทธิภาพได้จริง เรายังทำธุรกิจอย่างยั่งยืนด้วยการซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรโดยตรง ใช้ Zero Waste Production รวมถึงลดคาร์บอนได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับการทดสอบด้วยวิธีการอื่น โดยตลาด Functional Ingredient ทั่วโลกมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งจุดสองสอง ล้านบาท เติบโตด้วยอัตรา แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยเราจะมุ่งเน้นในส่วนของตลาดภูมิคุ้มกัน และก็เอดความงามนะครับ ซึ่งเป็น segment ที่เติบโตได้เร็วที่สุด จุดแข็งของเราคือการผสมผสานภูมิปัญญาไทยเข้ากับ Deep Tech รวมถึงการเป็น Co-Innovation Partner เรามีการจดสิทธิบัตรและการควบคุมคุณภาพเชิงลึก เพื่อทำให้ยากต่อการลอกเลียนแบบ ส่วนโมเดลธุรกิจของเรานั้นจะแบ่งเป็น ห้า revenue stream ก็คือการทำ บี ทู บี ingredient licensing technology contract manufacturing custom formulation รวมถึง branded product ซึ่งทั้ง ห้า โมเดลนี้สามารถกระจายความเสี่ยงได้จริง และสามารถกระจายไปได้ทั่วโลก ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ FoodThera กับคู่แข่งต่างๆ แล้ว พบว่า FoodThera สามารถยืนหยัดเทียบกับคู่แข่งได้อย่างแน่นอน นอกจากที่เรามี ไอ พี เป็นของตัวเองแล้ว เรายังมีการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างๆ มากมาย เข้าร่วมกับโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Food Innopolis หรือว่าแม้กระทั่งของ อิน ก็ตาม รวมถึงขณะนี้เรากำลังพัฒนาร่วมกันกับผู้ผลิตอาหารเสริมชั้นนำและผู้ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์ ที่จะเตรียมเปิดตัวในสิ้นปีนี้ และเรามีแผนที่จะขยายตลาดออกไปที่เอเชียในปีไม่เกิน สองพัน ปี ยี่สิบแปด แล้วก็ตลาดโลกในไม่เกินปี สองพันสามสิบ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่า FoodThera มี demand อยู่ได้จริงครับ หัวใจของเราครับ ทีมที่แข็งแกร่ง เรานำทีมโดย ซี ที โอ และ ซี อี โอ และ ซี ที โอ จากมหาวิทยาลัยมหิดล มี ซี โอ โอ จากมสว มีผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารจากมหิดลเช่นเดียวกัน และผมจะเป็นผู้ที่เชื่อมโยงตลาดต่างๆ เรามีเป้าหมายรายได้อยู่ที่ ห้า ล้านบาทในปีในปีหน้า และจะก้าวสู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทในอีก ห้า ปีถัดไป วันนี้เราขอรับการสนับสนุนด้วยการระดมทุนเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาท เพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการทำ clinical trial การทำ อาร์ แอนด์ ดี และทำ ไอ พี protection รวมถึงการทำตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ทุกท่านครับ นี่คือการลงทุนในอนาคตใหม่ของสุขภาพโลก ที่หยั่งรากจากภูมิปัญญาไทย แล้วก็ผลักดันด้วยเทคโนโลยีจาก Super Ingredient ของ FoodThera ขอบคุณครับ